ในมุมมองของผมผมคิดว่าพอเราลงทุนมานานพอ
อืม
เฟิร์นครับ ด้วยความที่ผมเป็นคนลงทุนที่ไม่ได้เป็น full time investor
อือฮึ
มีเป็นผู้ประกอบการ
อ่า
ก่อนหน้านี้ก็เป็นมนุษย์เงินเดือน
ค่ะ
พอเราจะทุ่มกำลังของเราเองไปลงทุนจริงๆจังๆหาความรู้มันก็พบว่า มันเหมือนกับแนวทางในการลงทุนมันมีหลากหลายสไตล์
อืม
เล่นสั้นก็ได้ใช้กราฟเทคนิคก็ได้ดู
อืม
balance sheet ดูงบหรือจะไปในแนวทาง VI แบบดร.นิเวศหรือวอร์เรน บัฟเฟตก็ได้
อ่าฮะ
มันไปได้หลายทางแล้วพอมันลองมาทุกท่าแล้วผมคิดว่าท่าที่เหมาะกับมนุษย์เงินเดือนหรือคนที่เริ่มต้นลงทุนมากที่สุดก็คือถือและอยู่ให้ยาวแต่ควรถือและอยู่ให้ยาวในเทรนด์ที่เหมาะสมไม่ใช่ถือและอยู่ยาวอีก10ปีมันก็ไม่ได้กำไรอะไรนั่นครับมันก็เลยกลับมาคำถามที่ว่าถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนไม่อยากฝากเงินอย่างเดียว
อืม อืม อ่า อ่าฮะ
แล้วอยากมั่นใจว่าซื้อแล้วถือยาวแล้วมันจะกำไรมันควรจะลงทุนตามแบบไหน
อ่า
มันจึงกลับมาที่คำว่า megatrend หาให้มันเจอก่อนแล้วค่อยไปเลือกตามเทรนด์ที่ตัวเองเชื่อและตัวเองชอบ
ถือให้ยาวพอใน megatrend ที่ถูกทีเนี้ยเมื่อสักครู่เราคุย megatrend ไปแล้วทีนี้กลับมาถือให้ยาวพอยาวของพี่แบงค์เนี่ยแค่ไหนคะ
มันก็แล้วแต่ว่า megatrend นั้นมันจะเกิดขึ้นเร็วหรือเปล่าเพราะนั้นคือ
อ๋ออืม
คำว่าถือนานเนี่ยเราคงต้องมี mindset ว่า ถือจนกว่า เราจะเกษียณหรือถึงเป้า
อืม
แต่ว่า return มันอาจจะมาก่อนหรือมันอาจจะมาหลังเนี่ยอันนี้เราไม่รู้
อืม
เรื่องระยะเวลาเราคงตอบไม่ได้
อืม
นั้นมันจึงจำเป็นที่ว่าเราต้องถือในสิ่งที่เราเชื่อไม่งั้นมันก็จะมีคำถามอะสมมติถือตามสิ่งที่คุณแบงค์เชื่อแต่เราไม่ได้เชื่อมากงั้นลงตามคุณแบงค์แล้วกัน
อ่าฮะ อืม
อีก 2-3 ปีก็จะเดินกลับมาถามคุณแบงค์ว่าคุณแบงค์ที่คุณแบงค์เชื่อไม่เห็นมันจริงเลย
อ่า
เห็นไหมใจมันแกว่งเพราะเราไม่ได้เชื่อจริง
อืม อืม
นั้นเราต้องหาเทรนด์ที่ตัวเองเชื่อก่อน
อืมเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือหาเทรนด์ที่ตัวเองเชื่อให้เจอซึ่งจริงๆพี่แบงก์ก็เกริ่นมาแล้วว่าถ้าวันนี้ในฐานะคนที่อยู่ในโลกการลงทุนเชื่อ2เทรนด์ก็คือเรื่องของสังคมผู้สูงวัย
อืม อือฮึ อือฮึ
กับเรื่องของเทรนด์เทคโนโลยี AI นะคะทีนี้พอบอกถือให้นานพอเนี่ยอันนี้ประเด็นหนึ่งเลยของนักลงทุนหลายคนเฟิร์นเชื่อว่ามีปัญหาว่าเฮ้ยมันนานแค่ไหนอย่าง7นางฟ้า
ครับ อือฮึ
อย่างสังคมสูงวัย healthcare ต่างๆเนี่ยพอเราเห็นราคาหุ้นมันขึ้นไประดับหนึ่งแล้วพี่แบงค์ใจมันอะขึ้นมา 10-20% ก็อยากขายแล้วใครจะทนได้ถึง100 200% อะไรมันจะเป็นเทคนิคหรือวิธีการหรือ mindset ที่ทำให้ถือนานพอจนครบรอบหรือจนถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจให้เทรนด์ไปถึงค่ะ
สัญญากับตัวเองตั้งแต่กดซื้อว่านี่คือพอร์ตที่ฉันจะไม่ขาย
อืม อ่า
แบ่งพอร์ตแยกออกไปเลยทำอย่างนั้นก็ได้
อ่าฮะ
ซึ่งวิธีเงื่อนไขอย่างหนึ่งที่ทำได้ก็อย่างเช่นการลงทุนเริ่มต้นด้วยกองลดหย่อนภาษีอย่างเช่น
อืม
SSF อย่างน้อยถือ10 ปี
ค่ะถูกบังคับให้อยู่10 ปีอยู่แล้ว
RMF อย่างน้อยๆต้อง55 ใช่ไหมเราซื้อตอนนี้ตอนอายุ20อีก30ปีค่อยขาย
อ่าฮะ อืม
แต่ว่าพอคุณคิดอย่างนี้ก่อนกดซื้อก็จะมือสั่นนิดนึงอีกตั้ง30ปีเลยเหรอกว่าจะ
อ่า
คือกว่าจะได้ขายมันก็ต้องบอกว่า ความสุขในวันนี้เนี่ยเราก็ต้องอดออมไว้ก่อน
อืม
ถูกไหมคือการถือยาวไม่ยาวอ่ะมันอยู่ที่ mindset ของเราว่าเราอยากให้ตัวเองในตอนเกษียณนะกลับมาโทษเราในวันนี้ว่ารู้อย่างนี้วันนั้นน่ะ ถือ Microsoft สักแค่100,000วันนี้ตอนนี้ฉันตอนแก่ฉันก็รวยไปแล้ว
อืม
อยากให้ตัวเองไปคิดแบบนั้นเวลาเรามองอนาคตมากๆอ่ะแล้วแบ่งพอร์ตแยกออกไปเลย set aside ออกไปเลยว่าให้ชัดเจน
อืม อืม
บางคนน่ะมันจะมีปัญหาเรื่องสมมุติว่าเวลาเราเทรดหุ้นในสตรีมมิ่งอ่ะเฟิร์นหุ้นตัวนี้อยากถือยาวหุ้นตัวนี้เข้าไปซื้อเพราะผีบอก
อือฮึ อา
ผีในกรุ๊ปไลน์บอก
ค่ะ
พอเข้าไปซื้อปุ๊บหุ้นผีในกรุ๊ปไลน์บวกไอ้หุ้นที่จะถือยาวบวกด้วย
อา
กดขายตามกัน
อืม
บางทีคือเพราะว่าเรา
มันอยู่ด้วยกันอะเนาะเห็นไปหมด
ใช่ มันอาจจะเป็นเพราะว่าแค่นี้แหละมันเราอาจจะจัดระเบียบระบบมันไม่ได้ถูกจุด
อา
เพราะนั้นคือพอร์ตที่ถือยาวอ่ะแบ่งไปเลยบลจหนึ่งแบ่งไปแยกพอร์ตไปเลยหรือแบบอย่างที่
อืม
FINNOMENA เราก็สามารถที่จะแยก sub พอร์ตไปได้ก็มีคนตั้งชื่อพอร์ตนั้นน่ารักมากบอกว่าลงทุนจนกว่าฉันจะตายคือตั้งชื่อพอร์ตอย่างนี้เลยผมเข้าไปดูแล้วผมก็ขำเออน่ารักดีแล้วก็อีกพอร์ตหนึ่งเขาก็บอกว่าเทรดเพื่อประทังชีวิต
อืม โอ้โฮ อะฮะ อ๋อเขาชัดเจนตั้งแต่ชื่อพอร์ตแล้ว
เวลา กดซื้อเขาก็จะรู้ว่าอ๋ออันนี้ไม่ได้นะอันนี้ฉันจะเวลากดซื้อแล้วถือยาว
อา
ถ้าแบ่งให้ชัดตั้งแต่แรกเนี่ยทุกครั้งเวลาเรากลับมาดูมันจะเตือนสติเราได้ด้วยเหมือนกันอันนี้เป็นวิธีง่ายๆเลย
อา อืม จับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor